ำคัญนะคะในการดำรงชีวิตของประสบนิกร
มีเรือพระที่นั่งได้มาถึงบริเวณวัดเชิงเลนนะครับ ซึ่งก็ทราบกันดีนะครับว่าในวันนี้จะมีพระสงฆ์จำนวน ประมาณ 500 รูปนะครับ พระสงฆ์และสามเณรได้ร่วมกันเจริญชัยมงคลคาถาตลอด2เส้นทางนะครับ เพื่อเป็นการถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีสายฝนโปรยปรายลงมานะคะแต่ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะพี่น้องประชาชนทุกคนนั้นต่างไม่ย่อท้อค่ะ เพราะขอให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นที่รักและเทิดทูนของพสกนิกร เพื่อชื่นชมพระบารมีนะคะด้วยความจงรักภักดีและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งแต่ละคนก็ต่างสวมใส่เสื้อสีชมพูกันนะคะพร้อมทั้งเตรียมธงชาติและก็ธงพระปรมาภิไธยสีประจำพระองค์รวมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์อันเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
และขณะนี้เรืออังสนานะครับได้เคลื่อนมายังบริเวณเกาะเกร็ดนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของบริเวณวัดปรมายิกาวาสวรวิหารนะครับซึ่ง เป็นวัดมอญนะครับที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็น พระเจดีย์นะครับซึ่งเรียกกันว่าเจดีย์เอียงนะครับซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์เด่นของเกาะเกร็ดอีกจุดหนึ่งนะครับ
ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้นะคะก็เพื่อทรงเยี่ยมเยียนราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยเมื่อปลายปี 2554 นั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นเจดีย์เอียงนะครับหรือว่าพระเจดีย์มุตเตานะครับ ที่ตั้งอยู่ในวัดประมายิกาวาสวรวิหารนะครับ เป็นวัดมอญเดิมชื่อว่าวัดปากอ่าวครับ
ซึ่งในปัจจุบันก็มีชาวบ้านนะคะอยู่อาศัยที่เกาะเกร็ดนั้นประมาณถึง 6,000 คน มีบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมน้ำราว 700 ครัวเรือนค่ะ แล้วก็ได้มีการประดับธงชาติและธงสัญลักษณ์ไว้ที่ระเบียงบ้านเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีอีกด้วยค่ะ
บริเวณเกาะเกร็ดนั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่เรือพระที่นั่งนั้นจะเคลื่อนวกกลับมายังกรมชลประทานสามเสนนะครับ
จะเห็นได้ว่ามีการจัดเชิดสิงโตเพื่อถวายพระพรด้วยนะคะ
และช่วงณเวลาขณะนี้นะครับตอนนี้เรือพระที่นั่ง ได้ วกกลับมานะครับถึงบริเวณหน้าวัดเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ
ซึ่งจุดหมายปลายทางที่เรือพระที่นั่งอังสนานี้กำลังมุ่งหน้าไปนั่นก็คือบริเวณหน้ากรมชลประทานสามเสนนั่นเองนะครับ
เรืออังสนานี้นะครับเป็นเรือที่กองทัพเรือนั้นได้จัดถวายนะครับซึ่ง กองทัพเรือได้สั่งต่อขึ้นตั้งแต่ปี 2545 นะครับเพื่อใช้รับรองพระราชอาคันตุกะประมุขของประเทศต่างๆรวมถึงแขกระดับสูงของรัฐบาลนะครับ โดยการใช้พลังงานน้ำมันไบโอดีเซลขับเคลื่อนนะครับ B100 ครับเป็นน้ำมัน เป็นปาล์มน้ำมันนะครับเป็นวัตถุดิบ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อลดมลพิษและควันดำอันเป็นการปกป้องสิ่งแวดล้อม
ค่ะซึ่งก็เป็นเรือที่มีระบบการเดินเรือที่ทันสมัยและก็ปลอดภัยนะคะด้วยขนาดตัวเรือยาว 49 เมตร กว้าง 10 เมตร สามารถรองรับได้ประมาณ 250 คนค่ะ
สำหรับชื่อเรืออังสนานั้นแปลว่าดอกประดู่นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเคยประทับเรืออังสนาที่กองทัพเรือจัดถวาย เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสะพานภูมิพล 1 สะพานภูมิพล 2 และประตูระบายน้ำคลองลัดโพ เมื่อปี 2553 นะครับ
สำหรับบริเวณด้านหน้าของเรือนะคะจะเป็นห้องขนาดเล็กที่สามารถจุคนได้ประมาณ 36 คน ส่วนชั้นดาดฟ้านั้นก็ได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยที่สำคัญ 2 ส่วนค่ะ ประกอบด้วยดาดฟ้าเปิดด้านหัวเรือ ที่ชั้นบนสุดเป็นจุดที่สามารถชมทัศนียภาพของแม่น้ำเจ้าพระยาได้สวยที่สุดค่ะ นอกจากนั้นยังมีห้องรับรองพิเศษอีกห้องหนึ่งที่สามารถจุคนได้ประมาณ 51 คน เป็นจุดที่สามารถออกไปสัมผัสบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาได้ โดยมีทางต่อเชื่อมออกไปยังดาดฟ้าด้านท้ายของเรือค่ะ
การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้นะครับก็เป็นที่ประจักษ์กับอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วไปนะครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของทรัพยากรน้ำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังที่พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำรัสไว้ว่าน้ำคือชีวิต อีกทั้งยังได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านของการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งที่พระองค์ได้ทรงศึกษาค้นคว้าด้วยพระองค์เอง จากเอกสารและก็จากรายงานทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและการจัดการทรัพยากรน้ำ ทรงศึกษารายละเอียดจากแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศถึงพิกัดที่ตั้งหมู่บ้านในท้องถิ่นชนบทที่ห่างไกล และได้เสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจสภาพพื้นที่ภูมิประเทศจริงด้วยพระองค์เองด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังทรงกำหนดโครงการต่างๆขึ้นบนแผนที่ จากนั้นพระราชทานให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ รับไปพิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสม ซึ่งก็ทำให้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข และแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของราษฎรทำให้ราษฎรได้มีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค แล้วก็ทำการเกษตรตามความต้องการอย่างเพียงพอในทุกฤดูกาลด้วยนะครับ นอกจากนั้นพระองค์ยังสนพระราชหฤทัยในด้านการจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของประสบนิกรของพระองค์นะครับ อย่างเช่นการระบายน้ำออกจากที่ลุ่ม กรณีพื้นที่นั้นเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ มีการป้องกันและการบรรเทาปัญหาทุกขภัย ตลอดจนการแก้ไขบำบัดน้ำเน่าเสีย ก็เป็นพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพื่อพวกเราชาวไทยโดยแท้จริงเลยนะครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานดำเนินงานพัฒนาแหล่งน้ำในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะซึ่งกรมชลประทานก็ได้สนองพระราชดำริก่อสร้างโครงการพัฒนาแหล่งน้ำจำนวนกว่า 2,500 โครงการค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงให้ความสำคัญในเรื่องของน้ำนะครับมีพระราชดำรัส หลายตอนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับน้ำนะครับ ดังเช่นพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2529 นะครับณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะครับ ความว่า ต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกเพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัตินะครับก็ทรงพระอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ทรงประจักษ์แจ้งในทุกสุขของราษฎร ทั้งในชนบทที่ยากจนเพราะว่าการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนั้น ไม่ได้ผลครับเนื่องจากว่าขาดแคลนน้ำ ทรงตระหนักดีครับว่าน้ำนั้นมีความสำคัญต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมรวมถึงการดำรงชีวิตของราษฎรด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคหรือบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตร นอกจากนี้นะครับในบางพื้นที่ก็จะต้องมีการแก้ไขปัญหาความเสียหายของพื้นที่เพาะปลูกอันเนื่องมาจากน้ำเป็นต้นเหตุเช่นปัญหาน้ำท่วมปัญหาน้ำเสียครับ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยในเรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำนั้นนะครับดังนั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2539 พระองค์จึงได้รับการ ถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งการจัดการทรัพยากรน้ำนะครับ
สำหรับโครงการ ในพระราชดำริที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในหลายๆรูปแบบนั้น มีมากมายนะครับ อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำ ฝายทดน้ำการขุดลอกหนองบึงประตูระบายน้ำ สระเก็บน้ำตามทฤษฎีใหม่รวมทั้งอุโมงค์ผันน้ำด้วยนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มีโครงการเกี่ยวกับน้ำเกิดขึ้นมากมายนะครับเป็นโครงการในพระราชดำรินะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นนะครับก็ได้มีการ เปิดโครงการในพระราชดำริ 5 โครงการชลประทานล่าสุดนะครับซึ่งวันนี้คุณผู้ชมนั้นจะได้รับชมผ่านการถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งโครงการทั้ง 5 โครงการชลประทานในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วย โครงการเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับอันมีความหมายว่าเขื่อนซึ่งเป็นกำแพงกั้นน้ำ
ค่ะแล้วก็มีโครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกค่ะอันมีความหมายว่าเขื่อนแควน้อยที่ทำให้มีความเจริญขึ้นในเขตพื้นที่ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีโครงการอุโมงค์ผันน้ำลำพยังภูมิพัฒน์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งก็มีความหมายว่าเป็นอุโมงค์ผันน้ำที่นำความเจริญมาสู่แผ่นดินลุ่มน้ำลำพยัง
โครงการต่อมานะครับเป็นโครงการประตูระบายน้ำธรณิตนฤมิตจังหวัดนครพนมนะครับมันมีความหมายว่าประตูระบายน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริสร้างขึ้นนะครับ
ค่ะและโครงการประตูระบายน้ำอุทกวิพาทประสิทธิ์จังหวัดนครศรีธรรมราชอันมีความหมายว่าประตูระบายน้ำที่ให้ประสบความสำเร็จในการแยกน้ำค่ะ
โครงการจัดการทรัพยากรน้ำและพัฒนาแหล่งน้ำมาเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับเราสามารถแบ่งออกได้เป็น 6 ประเภทก็คือโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพาะปลูก และอุปโภคบริโภคโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการรักษาต้นน้ำลำธารมีโครงการระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มโครงการบรรเทาอุทกภัย การจัดการทรัพยากรน้ำในลักษณะเขื่อนระบายน้ำงานขุดลอกหนองคลองและบึงและงานสระเก็บน้ำนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีประเภทของการจัดการทรัพยากรน้ำในบรรยากาศด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งทุกโครงการนั้นนำมาซึ่งชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนนะคะจากที่เคยยากไร้น้ำได้สร้างชีวิตให้คืนสู่ความสุขสมบูรณ์เสมอทั่วหน้ากันทั้งนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้อย่างแท้จริงค่ะ
เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบถึง ที่มาที่ไป รวมทั้งความสำฤทธิ์ผลนะครับในโครงการชลประทานทั้ง 5 นั้นนะครับ โครงการแรกนะครับโครงการเขื่อนขุนด่านปราการชลนั้น ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งกรมชลประทานได้ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2542 นะครับแล้วมาแล้วเสร็จและสามารถเริ่มเก็บกักน้ำได้ตั้งแต่ช่วงฤดูฝนปี 2548 เขื่อนขุนด่านปราการชลนั้นนะครับเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ เก็บกักน้ำที่มีความจุได้ 225 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานรวมกว่า 200,000 ไร่ทีเดียวนะครับและช่วยป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลากและสามารถส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้กับพื้นที่ชุมชนต่างๆ 4 อำเภอนะครับคืออำเภอเมืองนครนายกอำเภอปากพลีอำเภอองครักษ์และอำเภอบ้านนา และยังช่วยรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำ นครนายกด้วยนะครับรวมทั้งยังส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดได้ด้วย
สำหรับโครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกนะคะก่อสร้างเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2546 ค่ะและเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2552 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามเขื่อนนี้ว่าเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่สามารถเก็บกักน้ำได้ 939 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำได้ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรในเขตจังหวัดพิษณุโลกจำนวน 439,000 ไร่สามารถบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำแควน้อยตอนล่างและพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาบางส่วนด้วยค่ะ
ค่ะและสำหรับอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์นะคะตำบลสงเปลือยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์นั้นมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 3 เมตร ยาว